ฝั่งใน วิ่ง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  อันนั้นละ แข็งไม่โดนเพื่อน อะไรวะ วิ่งมา ไปละ ปิดละ มันวิ่งมา ไปละ โอเคโอเคโอเคกูอยู่ใน โอเคโอเคโอเค กี่ตัว วิ่งลงมาวิ่งลงมา ไปละ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย มันอยู่นี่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  กี่ตัวเนี่ย อยู่ตรงกูไม่โดน โดน หลัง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  ไอ้เหี้ยข้างหลังก็ กูแอบพุ่งก่อนกูแอบพุ่งก่อน มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลไอ้ตัวนู้นนะ ไอ้ตัวล่างน่ะเดี๋ยวได้ ไปดูนะ มาละไปเอามา ลองนะที่หลังมา มันมีอะไรมันมีอะไร โดน ไหนละ โอ้เอาดิเลือดไหลกูเลือดไหลแฟงกูเลือดไหล กูเลือดไหลแป๊บนึงนะ เอาให้ตายเอาให้ตาย หมอกกลางไป เลือดกูไหลเลยที่ยปืนแดงด้วยนะ โดนยิงกันเยอะจังวะ แสดงว่าเป็นตี้เลยล่ะ ใกล้มากเลยนะแฟงนะ ถูกนี้ นั่นนะ วะเอาวะวะหนึ่งสองสาม เนี่ย ไม่โดน เฮ้ยรูนี้รูนี้รูนี้ ยิงงงเลย มัน อันนี้ตรงนั้น ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไม่ตรงไหนตรงไหนตรงนั้น ไม่ได้ไม่รู้เรื่อง ยังตรงอย่างนี้ อายุ ไม่ตก คุณหอละ มันไม่ ไม่ ขออนุญาตตีหอยิงแม่งแล้วกัน ไม่ได้ ไม่ได้ ตีตีตี ไอ้ไหนอยู่ไหนนี่ไหนตาย ตาย ตายตาย ไม่ไหนมันตายตาย รู้หมด แล้ว มัน ถึงตรงน้ำ เนี่ยมันมีน้ำ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออมันตื่นแล้วกูไม่รู้ ว่างนอนกองอยู่กูไปละ กูมาแล้วจ้า กูเห็นหนึ่งอัน สองอันโอเค เยี่ยม หมด มา ยิงตรงไหนวะอันไหนตัวฟ้าอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ ไอ้เปลืองแพงอ่ะ ไอ้กูละ ที่บอสที่บอส ยิงกันลืมล่ำมันต้องมีอีกศพดิวะ พาผ้าแล้ว ไม่รู้ จะชักกันตรงไหนกูยังไม่รู้เลย แต่แกในเข่งเผื่อมีเด็กหลง นะ